เพลงดิเพลง เด็ดๆเลย ทำเป็นไหมร้องด้วย
คุณครับคุณบอกเอาบุญให้ผมที่ ว่าตัวผมนี้ผมควรจะทำอย่างไร มีเมียหลายคนผมยิ่งจนหัวใจ ผมกลุ่มแทบทนไม่ไหวสุดจะแก้ไขแล้วคุณ ทุกคืนทุกวันเธอคุณด่ากันแทบไม่เว้น ทุกเช้าและเย็นเห็นเธอทุบตีกันให้วุ่น คืนมัวพะวงเดี๋ยวโดนลูกลงเข้าสิคุณ และบ้านผมแทบจะหมุนเพราะพวกแม่คุณวนเหลือคณา เขาว่า เมียสองต้องห้าม ถ้ามีเมียสามมันถึงต้องตามตำรา แต่ว่าตัวผมมันไม่สมกับคำเขาว่า เมียผมมันเกินกว่าห้าผมจึงเห็นท่าจะสู้ไม่ไหว มีเมียหลายคนผมยิ่งจนเข้าทุกวันใช้เงินคืนละพันทุกคืนทุกวันผมต้องคอยจ่าย หมดเงินไม่กลัวแต่กลัวหมดแรงมีสีหนักใจ อีกหน่อยผมคงเฉาตายตายเพราะใช้เมียเปลือง